Check one two ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับมีคำถามมานะครับคำถามหนึ่งที่ผม เอ่อยังไม่ได้ตอบนะครับก็คือ คำถามที่เขาถามว่าอยากให้ อาจารย์เบิร์ต อ้าวผมหาไม่เจอ อยากให้อาจารย์แนะนำเรื่องการแกะเพลงหน่อยครับโดยใช้หูแกะนะครับการใช้หูแกะ หูแกะก็คือการฟัง การฟังแล้วก็การ เรียนแบบ เรียนแบบแน่นอนชัดเจนการแกะเพลงคือการเรียนแบบครับ ไม่ใช่ว่า เราไปเล่นเหมือนเขาก็มันก็คือการเรียนแบบอยู่ดีนะครับก็คือเราเล่นให้เหมือนเพลงแต่ว่ามันก็มีทิส มีลิกลิฟออกมาว่าจะทำยังไงผม เปิดโอกาสไว้เอ้ยผมเปิดบทไว้ห้าครั้งหกอย่างอ่ะหกอย่างอ่ะโทษที <laughs> แบบสดๆนะผมก็นั่งเขียนไปเมื่อกี้นั่งเขียนอ๋อทำไงยังไงแล้วผมก็กดอัดเลยนะครับอ่ะอาจจะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอาจจะ ไม่ได้เรียบเรียงอะไรเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็น ความจริงที่ผมใช้แกะเวลาผมต้องมานั่งอะเวลาผมแกะเพลงเนี่ยสมมุติว่าเพลงมันอ่า อย่างเงี้ยผมจะฟังยังไงก่อนผมจะใช้ตัวอะไรเป็นตัวหลัก อ่า อะไรเงี้ยของพี่เลดฮอตอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย เราก็มาดูกันว่าเราจะเรียนแบบได้ยังไงอย่างแรกเลยมันต้องรู้จักกติกาก่อนหนึ่ง อันดับหนึ่ง การฝึกสเกล major และ minor นะครับเรารู้โครงสร้าง major ก่อน เรารู้โครงสร้างเราจะรู้กติกาผมยกตัวอย่างเป็น D major อันนี้เป็นคลาสสอนที่ผมใช้สอนในออนไลน์จริงๆนะครับ minor minor ของตัว major นะครับ major minor อยู่อย่างนี้แค่นี้นะครับ คราวนี้ก็รวมกันรวมวน มีทั้งรอบตัวโน้ต นี่คือสเกล D major เวลาผมมองถ้าเพลงไหนเป็น D ผมจะมองจุดนี้ก่อน กอให้ช้าๆดูก็ได้นะครับอะไร แล้วค่อยไปกอเอาครับ บางคนอาจจะเลื่อนข้ามเลยก็ได้นะครับ ทำไมต้องเร็วด้วยเพราะว่าเขาเรียกการฟังเสียงแบบฉับพลัน ฉับพลันในที่นี้ก็คือ บททฤษฎีหนึ่งที่กล่าวกันไว้ว่าการฝึก interval ก็คือขั้นคู่การฝึกขั้นคู่จะทำให้เรารู้ว่า คู่ใดคือ major คู่ใดคือ minor augmented perfect tritone อะไรก็ว่าไปตามหลักทฤษฎีแต่การใช้กระเบสก็คือการเข้าหาโน้ตตัวต่อไปเราใช้หลักนี้มาใช้ ใช้หลักการนี้มาใช้ก็คือในที่นี้คือว่าสมมติว่ามันเป็นคู่คู่สาม ก็คือโน้ตตัวที่หนึ่งก็คือตัว D ก็คือหนึ่ง สอง สามตามสเกล คู่สี่ คู่ห้า คู่สอง เนี่ยมันคือการจำในการแกะเพลง อ่าแต่มันอาจจะไม่ได้อยู่ มากมายไม่อยู่ใกล้กันมากมายครับแต่เพลงอย่างคู่สองเนี่ยผมจำเป็นเพลง ชนะกูงูเห่าอย่างเงี้ย ฮะมันเป็นคู่สอง อ่า เห็นไหมฮะมันเป็นคู่สองเราก็จะจำได้เราฝึกบ่อยๆ นะครับเสร็จแล้วคู่สาม เราจะใช้ตัวไหน ผมจะจำเป็น rock and roll เห็นไหม คู่สี่ ผมจำเป็นเพลง สามัคคีชุมนุมออเรงไซอ่ะ ฮะตื้อดื้อตื้อดื้อ เนี่ยมันใช้ในการแกะได้ คู่ห้า เห็นไหมฮะตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อก็จำเป็น เอ บี ซี สอง แต่คู่คู่เจ็ดคู่หกเนี่ยมันก็จะมีอีกอย่างหลายๆอย่างแต่ทีนี้เวลาเล่นจริงอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้เกินเท่าไหร่มันไม่ใช่แบบ งั้นเราฝึกร้องฝึกเอาตัวแรกเนี่ยไปหาทุกตัวก่อน ทำไมต้องฝึกทุกตัว เพราะว่าเราจะต้องเมื่อเราได้ scale major กับ minor แล้วเนี่ย มันคือกติกา มันคือฟอร์มที่มีการมีความเชื่อมั่นได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะต้องอยู่ในแค่จุดจุดนี้ แต่อาจจะมี passing note ก็คือโน้ตที่ผ่านทาง ผ่านโน้ตทาง D ไป E อย่างเงี้ย อ่าเป็น passing ขึ้นมา เห็นไหมมันเป็น passing ก็ว่าอันไป เอาตัว root หลักก่อน เอาตัว pattern ห้องต่อห้องก่อนนะครับ พอห้องต่อห้องเสร็จปุ๊บ ฝึกใช้เลย ฝึกขั้นคู่ได้ เอาเสียงทุกเสียงกลับไปหาเสียง D แล้วจะรู้อ่ะสมมติว่า D มันเป็นเสียงต่ำเป็น F F ปุ๊บ F มันพุ่ง เห็นไหมพุ่งอีกอ่าแล้วก็ลงตัวแรกมันเป็น tonality มันจบหนึ่งขึ้นหนึ่งก็ต้องจบหนึ่งแต่คราวนี้ก็จะมีสูตรที่แบบว่าคอร์ดห้าเข้าหาคอร์ดหนึ่งอันนั้นคือจุด perfect cadence ก็คือจุดตามหลักทฤษฎีว่ามันจบแบบสวยงามมันเข้าคอร์ดแบบสวยงามอ่าผมก็คิดแค่นี้แต่บางทีก็ไม่จำเป็นเพราะบางบางเพลงก็ไม่ได้จบเอาคอร์ดห้าเข้าหาคอร์ดหนึ่งบ้างเดี๋ยวนี้นะครับอ่าก็แล้วแต่จินตนาการว่าการนำเสนอเป็นยังไงออกมานะครับพอเสร็จปุ๊บฝึกขั้นคู่ได้อ่าผมลองให้ขั้นโค้งอย่างเงี้ยให้ฟังอย่างนี้อ่านะครับลองฟังนะครับอย่างเงี้ยติดไหมเนี่ยอ่ะแล้วกดใหม่เอาดาวน์โหลดด้วย อ่ะตัวนี้อ่ะจะเป็นอย่างนี้ถ้าไปฝึกหัดในคอร์สออนไลน์นะตึงตึงเราต้องกดให้ได้แต่เราสามารถพลาดได้ไหมพลาดได้มันคือการฝึกซ้อมของเรามันมีพลาดบ้างไม่ใช่ว่าเอ้ยทำได้เลยฟังมาแล้วไม่ใช่ผมผมก็มีพลาดแต่เราสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้เพราะมันเป็นการฝึกซ้อมแต่พอเสร็จปุ๊บเวลาเราไปเล่นเพลงจริงมันพลาดปุ๊บเราก็ต้องจดจำจุดนี้จุด verse สมมติว่ามันพลาด verse สองเนี่ย verse ต่อไปเราจะไม่พลาดเราต้องจำให้ได้ว่าเราพลาดจุดไหนอ่าจำจากตัวไหนจำจากทำนองจำจาก pattern อ่านะครับหลายๆอย่างอ่าพอเสร็จปุ๊บฝึกใช้ melody melody ในที่นี้ก็คือเหมือนเหมือนเราเล่นเสียงร้องโดยใช้เบสเลยนะครับสมมติเป็นเพลงเพลงดีผม move เป็นเพลงแพ้ใจอ่ะมันขึ้นดีนะ เก็บเก็บใจไว้ในลิ้นชักเนี่ยเมโลดี้คำพูดมันเปลี่ยนแปลงได้แต่ตัวเมโลดี้ไม่เปลี่ยนแปลงลำบาก เห็นไหมมันสามารถแบบ ในลิ้นชักเนี่ย อ่า บางทีมันอาจจะไม่สามารถเล่นเป็น อ่าก็ไม่ได้เห็นไหมครับแต่เนื้อร้องอ่ะ lyric มันสามารถเปลี่ยนไปเป็นคำได้เป็นอักขระจากปากเรานี่คือความวิเศษจาก lyric การร้องเพลงไปนะครับเก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้อย่างเงี้ย เราควรจะลองเล่นกับมันให้ได้ควรที่จะกล้าข้าวก้ามข้ามจุดนี้ให้ได้ก่อน ผิดก็ผิดนะครับผิดแล้วมันมันมันทำให้ท้อไหมมันทำให้ท้ออยู่แล้วเราต้องฝึกฝึกเยอะๆนะครับฝึกฟังฝึกอะไรเยอะๆแค่นั้นเองจนเราชิน พอเราชินปุ๊บเขาเรียกว่า เหมือนเวลาเราถ้าเราฝึก เล่นเมโลดี้จนชินมันก็เหมือนกับว่าเวลาสมมุติว่า เราจะเดินทางจากรังสิตไปอยุธยา